เชิญแนะนำอะไรบอกเลย
เกมของเจ้าเนรมิตนักชกจากนครศรีนะครับผม
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเนมิตตุ้งสูงไทยครับ
มองมองกล้องหน่อย
เอาวันนี้ไปกินเหล็กกินไหนมาอย่างนี้เนี่ย โอ้โห
สไตล์ผมเลย
สไตล์เราเลยเหรอ
สไตล์ครับ ครับผม
อย่างนี้ต้องไปหวันละมั้งหรือไปไปอันเบียน่ะ
ยังครับยังเป็นมวยเข่ายังเป็นมวยเข่าอยู่
ยังใช่ไหม โอ้โหวันนี้ วันนี้ต้องแรกโดนเตะป้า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 เราก็คิดว่าเราจะกลับมาชนะได้ไหมเนี่ยเอา
ผมกล่าวมาแจ้งเกิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอาเหรอแล้วตอนโดนเตะเนี่ยเราเราไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเหรอ
ครับผม ไม่ครับ
ไม่ตกใจเหรอ
มันดีครับมัน
โอ้โหเหลือเชื่อ
มันดี
คิดว่ากลับมาแก้เกิดไปแพ้มาแพ้ใครมานี่ชกได้ขนาดนี้
ไปแพ้ลูฟี่ที่นี่ครับ แล้วก็แพ้น็อกเพชรเมืองไทยที่นี่ครับ
ยกพี่ เหรอแพ้สองไป
โดนเตะกันโดนเตะก้านคอ
โอ้ดูเตะกันคอเลยครับพี่พี่เจ
จบจบเร็วไปหน่อย
เหรอ
ครับผม
โอ้โหชกอย่างนี้
น้อง ก็มีความตั้งใจฮะเด็กมีความตั้งใจเสริมหมัดหลังๆ
เออ ครับ
เนี่ยจะจะเสริมหมัดให้นักมวยทุกคน
โอ้โห
ยังไงต่อยก่อนแล้วก็ยัดเข่าทีหลัง
ครับถูกตลาดถูกตลาดเลยตรงนี้ถูกตลาดเลยนะอ่าพี่กัดโอ้โหแล้วเห็นการชกไปไปดีของน้องแล้วมองอนาคตเลยเอา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ น้องเขายังเรียนอยู่ทางใต้
เออ
นะครับ เดี๋ยวเรียนจบแล้วมาที่นี่
ครับ
ทีเนี้ยเต็มที่
เออ ครับผม
ครับอย่างนี้เราได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็น
เออ
ครับ ก็ซ้อมที่นู่นครึ่งหนึ่งที่นี่ครึ่งหนึ่งก็
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายชอ
โชว์สุดมากินครับ
ชอสุมายิม
โอ้สุมายิมเออ
นะครับขอบคุณขอบคุณค่ายทางนู้นช่วยกันดูแล
อ่าอ่า ครับผม
นะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกัน
เออ
ครับผม
เอาเนรมิตเนรมิตวันนี้คิดว่ามันจะน็อกได้ไหมเนี่ยเอา
ก็ไม่คิดว่าจะน็อกเหมือนกันนะ
เออ เลย
คิดว่าน่าจะสูสีแล้วก็เบียด
โดนโดนโดนเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมโดนอะไรบ้างเอา
ครับผม ก็เห็นก็ศอกครับ ก็โดนแล้วรู้สึกเหมือนเลือดไหลก็สนุกมันดีครับ
นี่ ครับ เออ เออแต่ตอนนั้นเห็นเห็นกระบวนกระบวนเลือดเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ไม่ไหลนะไม่แตกนะ
ใช่ครับ ไม่
โอ้โหโดนหนักเหมือนกัน
โดนครับโดนโดน
นะถ้าเกิดมาไม่ดีเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีใจไม่เกินร้อยนะเนรมิต <laughs> พี่ก็
ครับผม
มีโอกาสไปเหมือนกันนะแต่วันนี้น้องก็พิสูจน์ได้เห็นได้ว่า
เออ
น้องมา
เต็มที่เลย
หัวใจครับหัวใจสำคัญหัวใจ
มามาเต็มที่มาแจ้งเกิดนะอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดปีครับ
สิบแปดปี
ครับผม
จังหวัดไหน
นครศรีธรรมราชครับ
แพ้มาสองไฟต์นี่อยากจะแก้มือใครเอา
อยากแก้มือลู
ลูฟี่
อ่ะ
ฟี่ก่อนเลยครับ
ลูฟี่เหรอ
ลูฟี่ครับผม
ครับผม
มัน ลูฟี่กับใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะ
เพชรเมืองไทยครับ เพชรเมืองไทย
โอ้เจ้าอย่างนี้เจอใครก็ได้
วันนี้ครับกับลูฟี่พลิกไปพลิกมาครับ
เจอใครก็ได้
ครับ อยากเจอลูฟี่ก่อนครับ
อยากเจอพิกัดเท่าไหร่
ให้เสียเลยครับผม
อ่าไม่แน่ใจนะแต่รู้ว่าเหมือนสูสีกันนะมันนะ
เนอะ
ของเราร้อยสิบสามดี
ไม่น่าเชื่อนะชกขนาดนี้
ครับผม
โอ้
ยังยังต้องปรับอีกการแทงเขา
ปรับปรับอีกเลยไหมฮะ
ครับ ยังต้องปรับเวลาเขาแทงเขาเขาจะแอนมาข้างหลังมวยมันต้องไปข้างหน้า
โอ้ เอออ๋อ อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยมันมันต้องแทงให้หนักกว่านี้อีก
ครับผมครับผม
เหมือนต่อยเหมือนกันนะ
ครับครับ
มันมันไม่ต้องข้ามมาถึงยกหลัง มันต้องต่อยให้นกตั้งแต่ยกแรกนะครับต้องต้องพัฒนาหน่อย
เออตกลง ตกลงเขาเป็นมวยอะไรกันแน่เนี่ยมีทั้งหมัดทั้งทั้งศอก
ก็ได้ได้
มีทั้งเข่าทั้ง
ได้ทุกอย่างต้องให้ให้ใจสู้ครับ
เตะ
มวยมวยถ้าใจไม่สู้ไปต่อไม่ได้ครับผม
เรือ ครบเครื่องใช่ไหม โอ้ต้องใจสู้
ใช่ครับ
โอ้เป้าหมายของเราเอาเอาเนี่ยเอาเป้าหมายที่ไหน
อยากชก ONE Championship ครับ
อยากชกวันนะน้ำหนักได้ยังนี่น้ำหนักตอนนี้
ครับผม
ได้ครับวันร้อยสิบสามร้อยสิบห้าอะไรเงี้ยได้
นับ ร้อยสิบสาม
วัยร้อยสิบสองขั้นต่ำครับ
ขั้นต่ำร้อยสิบสองเอ้าอันนี้ได้แล้วนี่ได้นี่
ก่อนเดี๋ยวเสริมหมัดก่อน
วันนี้วันนี้นายใหญ่ วันนี้นายนายเห็นนะวันนี้นะเขาดูอยู่ดูอยู่